สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศที่เคารพรัก ผมจอนนี่มือปราบนะครับคลิปนี้ผมฝากเรียนไปถึง นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ผมฟังคลิปในการเจรจากับสมเด็จฮุนเซน จนจบ ไม่มีท่าทีไหน ที่นายก จะปกป้องอธิปไตยของแผ่นดินประเทศไทยเลยมีหนำซ้ำยังมีคำพูดที่ว่าหากสมเด็จฮุนเซน ต้องการอะไรจะจัดการให้ ผมมาพูดในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน ท่านคือผู้บังคับบัญชาสูงสุด ของกับผมในฐานะนายกรัฐมนตรี ผู้บังคับบัญชาของผมหรือผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านจะมีความคิดเห็นแตกต่างกับผมอย่างไรผมไม่ทราบแต่วันนี้ ในฐานะผมคือพลเมืองของประเทศไทยคนหนึ่ง ผมไม่พอใจ ท่านไม่มีท่าทีที่จะหวงแหนประเทศไทย ท่านไม่มีทีท่าที่จะปกป้องอธิปไตยของไทย กับคำพูดที่บอกไปว่า หากต้องการอะไร จะจัดการให้ และมีหนำซ้ำ ยังบอกว่า นักรบชายชาติทหารแม่ทัพภาคสองอยู่ฝั่งตรงข้ามกับท่าน ในฐานะผมคือผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน ท่านไม่สมควรจะเป็นนายกครับ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหายาเสพติดปัญหาปากท้องหรือปัญหาความมั่นคงของประเทศ ท่านควรลาออกครับ นี่คือลูกน้องของท่านลูกน้องกระจอกกระจอกคนหนึ่งที่ปฏิบัติหน้าที่ เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเพื่อราชบัลลังก์มาโดยตลอด มาวันนี้ได้ยินเสียงนี้คำพูดนี้และณเวลานี้มีหลักฐานยืนยันแล้วว่า มีรัฐมนตรีบางส่วนก็ไม่พึงพอใจในพฤติการพฤติกรรมลักษณะนี้ในการเจรจาของท่านได้ยื่นใบลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีมีผลวันที่สิบเก้ามิถุนายนพรุ่งนี้ ส่วนตัวผมนะครับ ผมพูดในตามสิทธิรัฐธรรมนูญมามาตราสามสิบสี่ที่กับผมมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นและที่สำคัญผมคือคนไทยเกิดใต้ร่มโพพระบรมโพธิสมภาร ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเกิดบนแผ่นดินนี้ประเทศสยามที่ทุกราชวงศ์ที่ทุกพระมหากษัตริย์ รักษาไว้ มาวันนี้ครับ ได้ยินแบบนี้ ในฐานะลูกน้องคนนี้ ใครก็ตามผู้บังคับบัญชาคนไหนก็ตามจะจวกผมจะลงโทษผมมึงลงโทษกูได้เลย กูพูดส่วนตัวกูกูรักแผ่นดินกูรักประเทศชาติกูรัก อธิปไตยของกู และบอกได้เลยครับ ทหาร ยืนอยู่เคียงข้างประชาชนและประชาชนทั้งประเทศ เราอยู่ฝั่งเดียวกันกับทหารนะครับ ในฐานะผมเป็นผู้ใต้บัญชาของท่าน ท่านควรลาออกครับ ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งกับการเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นผู้บังคับบัญชาของผม นี่พูดจากใจ ถึงแม้ว่าลูกน้องของท่านจะไม่มีใครออกมาพูด ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน คนไหนจะไม่มีใครออกมาพูด ผมไม่สน แต่กูจะพูด เพราะกูไม่พอใจ ที่นายกของกูเป็นแบบนี้ ลาออกครับ คนโง่ไม่ควรเป็นผู้นำตามนี้ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ